รายการนี้อาจไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี บางเนื้อหาอาจไม่เหมาะสมทางคำพูดและพฤติกรรม ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ได้ชี้นำ หากพลาดพิงไปต้องขออภัยณที่นี้ไม่เหมาะกับคนโลกสวยนะจ๊ะ
หากคุณและคนที่คุณรักคนในครอบครัวของคุณ ต้องคดีอาญาไม่อยากติดคุก อยากให้ศาลลงโทษสถานเบา จนถึงรอลงอาญาทำยังไง วันนี้มีคำตอบดูคลิปนี้จบ
ได้ผล
สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้านช่องที่จะให้ความรู้และกำลังใจกับทีมคนรอและผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทยภายใต้คอนเซปต์ติดคุกวางแผนดีกลับบ้านไวช่องที่ไม่ใช้ทฤษฎี ไม่ใช่ความรู้ในหนังสือในตำราแต่เป็นประสบการณ์ล้วนๆจากอดีตผู้ต้องขังอ่ะสวัสดีครับ EP นี้เป็น EP ที่ 11 นะเรากลับมาพบกันอีกแล้วกับหัวปกคลิปเลย ใครที่ มีคดีอาญาหรือคนในครอบครัวคนที่คุณรักต้องคดีอาญาไม่อยากติดคุกอยากลงโทษอยากให้ศาลลงโทษสถานเบาจนถึงรอลงอาญาอย่างใดอย่างหนึ่งดูคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับว่าการแถลงประกอบคำรับสารภาพหลายคนให้ผมทำคลิปนะว่าอะไรคือการแถลงประกอบคำรับสารภาพเดี๋ยวจะทำคลิปปักหมุดเอาไว้ในช่องเลยอ่ะการแถลงประกอบคำรับสารภาพคืออะไรนะครับ โดยปกติเนี่ยคดีเราจะต้องมีทั้งฝั่งโจทก์และฝั่งจำเลย ฝั่งโจทก์คืออะไรตำรวจและอัยการจะนำจับเราแล้วก็ อัยการก็จะตรวจสอบว่าเราความผิดตามมาตราไหน ฟ้องต่อศาลเพื่อให้ศาลตัดสินส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งจำเลย คือฝั่งของเราหรือญาติของคุณนั่นเองนะครับโดยปกติศาลจะต้องฟังทั้งสองฝั่งครับถ้าฝั่งเดียวก็คือฝั่งโจทก์ใช่ไหมอ่ะเขาฟ้องมาถ้าเราไม่พูดเราไม่ทำอะไรเลยก็ผิดไปตามนั้นถูกไหมแต่การที่ฝั่งจำเลยสามารถพูดได้ก็คือการแถลงเนี่ยแหละครับแต่การแถลงก็แยกออกไปอีกคือ ถ้าหากเราปฏิเสธเราไม่ได้ทำนะครับเราก็สามารถแถลงในข้อที่เราไม่ได้ทำนะครับหรือการรับสารภาพภาคเศษโอเคเราทำผิดจริงแต่การฟ้องออกมาเนี่ยมีหลายอย่างที่เราไม่ได้ทำหรือไม่ได้เกี่ยวข้องเราสามารถแถลงในลักษณะสารภาพภาคเศษได้หรือการที่เราผิดจริงแล้วเราน้อมรับมันจะทำให้ลงโทษสถานเบาได้ครับนะเช่นเรารับสารภาพผิดนะ อะไรก็ว่ากันไปในคดีเรารับสารภาพหมดแล้วอันนี้คือการแถลงประกอบคำรับสารภาพนะครับต่อมาการแถลงประกอบคำรับสารภาพเพื่อให้ศาลลงโทษสถานเบาเนี่ยทำได้ไหมถูกต้องไหมต้องบอกว่ามีกฎหมายรองรับนะครับมาตรา 71 นะครับวรรค 2เหตุแห่งการบรรเทาโทษ ไม่ว่าจะเป็นทำไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญานะครับจำเลย ทำไปด้วยความทุกขเวทนาลำบากยากเข็ญชีวิตครอบครัวยากจนอะไรก็ว่าไปต่อมา 3จำเลยมีคุณงามความดีมาก่อนกฐินผ้าป่าบริจาคเลือดบริจาคโลงศพเคยเข้าอบรมมีเกียรติบัตรนู่นนี่นั่นต่อมาข้อ 4จำเลยรู้สึกผิดและบรรเทาทุกข์บรรเทาผลร้ายเช่นในคดีที่มีโจทก์นะครับเราขับรถชนเราไปโกงเข้ามาเราสำนึกผิดเรา ชดใช้หรือ สำนึกผิดในสิ่งที่กระทำในคดีทั่วไปยาเสพติดเราสำนึกผิดแล้วเราทำผิดไปนะครับต่อมาอย่างที่5นะครับรับสารภาพและให้การร่วมมือเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ราชการตำรวจและเป็นคุณประโยชน์ต่อกระบวนการตัดสินให้ความรู้ต่อศาลนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุแห่งการบรรเทาโทษได้อะเราบอกไปแล้วนะการแถลงประกอบคำรับสารภาพมีมาตรา 78 วรรค 2 สามารถทำได้โดยไม่ผิดนะครับหลักการเขียนไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยครับตามที่บอกเบื้องต้นคือมาตรา 78 วรรค 2 นะและที่สำคัญต้องกระชับ สั้นๆไม่เยอะจนเกินไปประกอบกับหลักฐานเช่นสูติบัตรลูกเรามีลูกเราป่วยนู่นนี่นั่นมีใบรับรองแพทย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับในการแถลง สำคัญที่สุดคือประวัติของผู้ต้องขัง นะครับโดยสันดานของผู้ต้องขังขออนุญาตใช้คำนี้หรือ เราจะขอให้ศาลทำการสืบเสาะพินิจในที่นี้ไม่ใช่สืบเสาะในการพักโทษนะเป็นการสืบเสาะก่อนตัดสินโดยศาลจะมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่คุมประพฤตินะครับไปทำการสืบเสาะภูมิประวัติหลังของจำเลยทั้งหมดเพื่อมาวิเคราะห์ว่าจริงๆคนนี้ไม่ได้คนเลวโดยสันดานนะเป็นการกระทำความผิดไปด้วยความอะไรตามมาตรา78โง่เขลาเบ้าปัญญาทุกข์ไม่ใช่คนเลวโดยสันดานอันนี้คือโดยประมาณนะอ่ะต่อมา ใครบ้างที่ทำแถลงประกอบคำรับสารภาพได้บางคนหลายคนเกิดคดีก็จะพึ่งไปหาทนายแต่หลายคนก็รู้ว่าเจ็บมาเยอะนะอันนี้เราไม่ได้พูดแต่ทนายดีๆก็มีต้องบอกว่าทนายดีๆก็มีแต่หลายคน โดยปกติเนี่ยทนายเขาจะไม่ค่อยเขียนเรื่องพวกการแถลงดราม่าแถลงขอรับสารภาพเพื่อให้ศาลลงโทษสถานเบาเพราะอะไรเพราะเขาเรียนรู้ทางด้านกฎหมายมาเขาก็จะใช้ข้อกฎหมายว่าคุณไม่ผิดมาตรานี้จะไปเขียนแก้ให้เป็นมาตรานั้นแต่ยังไงความผิดมันก็คือความผิดความผิดมันสำเร็จไปแล้วยังไงตามข้อกฎหมายมันก็ยังต้องมีโทษทางอาญาอยู่ดีนะครับฉะนั้นคนที่เขียนได้นะครับต้องบอกว่า ผมทำการบ้านมาแล้วมาตรา60และมาตรา47มาตรา60คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือผู้แทนโดยชอบธรรมในกรณีผู้จำเลยเนี่ยไม่สามารถแถลงหรือสามารถพูดต่อศาลได้นะครับนะ เรามีตามมาตรา47อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้มอบอำนาจนะไม่ว่าคุณจะไปเซ็นใบมอบอำนาจญาติเป็นคนทำให้พ่อแม่พี่น้องแฟนเป็นคนทำให้ทั้งหมดนะครับ โดยรับมอบอำนาจมายื่นต่อศาลฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยเรื่องว่าไปยื่นกับใครแล้วศาลไม่รับทำยังไงประชาสัมพันธ์เขามีหน้าที่รับด้วยตามกฎหมายด้วยหลักกฎหมายตามอย่างที่ผมบอกมาตรา60และมาตรา47ยังไงเขาต้องรับนะครับนะฉะนั้นคุณคลายกังวลไปได้เลยว่า ใครทำได้มั่งจำเลยอยู่ข้างไหนไม่จำเป็นต้องประกันตัวมาก็สามารถทำได้ในกรณีนี้นะครับ ต่อมาครับโดยปกติทนายเขาจะไม่ค่อยแนะนำอย่างที่ผมบอกแล้วหลายๆคนก็เจอมาแล้วถามว่ามันเห็นผลไหมมันเห็นผลนะครับอันจริงอย่างที่ทุกคนรู้กันคือตัวผมเองผมรับเขียนแถลงแต่ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้บริการผมก็ได้ถ้าคุณทำเป็นนะต้องบอกว่าถ้าคุณทำเป็นอย่างตัวผมเองทำมามากกว่า200เคสแล้วทุกคนก็เห็นผลต้องถามว่าแล้วทำไมคนอื่นทำได้ทำไมอะไรยังไงนะคุณอย่าปิดกั้นตัวเองคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองเปิดโอกาสทำเพื่อคนที่เรารักแถลงรับรองมีผลแน่นอนนะครับบอกไปในคลิปเบื้องต้นแล้วนะครับว่าการแถลงประกอบคำรับสารภาพ ทำคืออะไรทำได้โดยถูกต้องไหมใครทำได้บ้างและมีกฎหมายรองรับได้เหตุอะไรบ้างที่สามารถทำให้ลงโทษศาลเบาได้นะ ข้อดีต้องบอกก่อนว่าคือ1ประหยัดนะหลายๆคนไปจ้างทนายใช้เสียเงินไปหลายหมื่นเสียเงินไปหลายแสนก็ไม่ได้ผลนะครับจริงๆต้องบอกว่าการแถลงประกอบคำรับสารภาพเป็นเหลี่ยมของผู้ต้องขังนะครับใครเคยผ่านชีวิตพวกนี้มาจะรู้ว่าผู้ต้องขังสามารถยกมือขอแถลงต่อศาลได้แต่การแถลงต่อศาลถามว่าศาลฟังไหมศาลฟังครับแต่บางทีการไปแถลงคุณไปยืนหน้าบัลลังก์คุณไม่สามารถพูดได้หมดอธิบายได้หมดเรื่องเล่าได้หมดบางทีคุณมีความต้องใช้ศัพท์คำว่าลนหรือไม่สามารถเรียบเรียงคำพูดได้อีกทั้งหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แก่ชรามีลูกเล็กมีภาระหนี้สินเป็นเสาหลักของครอบครัวหลักฐานการหนี้สินหรือใบรับรองแพทย์หรือสูติบัตรลูกณตอนที่คุณไปยืนต่อหน้าศาลคุณก็ไม่สามารถแถลงได้สามารถทำได้ฉะนั้นการแถลงประกอบคำรับสารภาพมีประโยชน์ครับทำเป็นรูปเล่มลักษณะยื่นต่อศาลยังไงศาลท่านต้องอ่านอยู่แล้วครับเป็นตามหลักกฎหมายเป็นสิทธิ์นะครับใช้คำว่าการแถลงประกอบคำรับสารภาพเป็นสิทธิ์ทางกฎหมายที่ผู้ต้องขังสามารถ ทำได้หลายๆคนอาจจะเคยดูเวลาที่ตำรวจจับคำพูดของคุณจะเป็นใช้ในชั้นศาลเนี่ยแหละครับการแถลงประกอบคำรับสารภาพแต่เพียงแต่เราทำเป็นรูปเล่มและได้ประโยชน์ขึ้นมาจริงๆนะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่รับหรือไม่ต้องกลัวว่าผู้ต้องขังอยู่ข้างในเราสามารถจะยื่นเองเราเป็นญาติยื่นได้ไหมยื่นได้ครับตามที่ผมบอกคือมาตรา60คือคู่ความ มีสิทธิ์ที่จะพูดนะครับหากไม่มีโอกาสได้พูดต้องใช้มาตรา47คือผู้รับมอบอำนาจนะครับติดสแตมป์อากร30ดวงเอ้ย30 บาทนะครับใบมอบอำนาจสามารถยื่นได้ฉะนั้น ทุกๆเคสที่ผมทำหรือให้การปรึกษาคือพอเลยไปยื่นเนี่ยบางทีเจอแบบยื่นไม่ได้นู่นนี่นั่นบอกเลยครับมันสามารถยื่นได้ตามหลักกฎหมายเขาต่างหากที่ถ้าไม่ยื่นเจ้าหน้าที่ไม่รับยื่นไม่รับเอกสารหรือไม่อ่านมีความผิดตามกฎหมายด้วยกันคือมาตรา157คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พูดไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมจะปักหมุดคลิปนี้เอาไว้ในช่องของผมคือการแถลงประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ฝากด้วยสำหรับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการแถลงประกอบคำรับสารภาพถ้าสมมติท่านใดหรือญาติท่านใดต้องการจะทำปรึกษาทางช่องได้ ติดตามช่องมาแล้วก็ add ID LINE มานะครับราคาย่อมเยาแอบขายของ <laughs> ตามนั้นนะมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกฝากไว้ด้วยว่าสำหรับการแถลงประกอบคำรับสารภาพเพื่อให้ศาลลงโทษสถานเบามันทำได้มันมีประโยชน์คุณเองก็ทำได้เพื่อคนที่เรารักเราผิดไปแล้วเราขอโอกาสสังคม รอต้อนรับศาลก็ให้โอกาสคุณด้วยเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ยังไงถ้า EP หน้าอยากจะให้ทำเรื่องอะไรลงความคิดเห็นเอาไว้บอกกันไว้แจ้งเข้ามาได้หรือใครมีปัญหาปรึกษาอะไรติดต่อช่องมาไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube TikTok Facebook IG หรือ Line ID ทันกับ _home นะครับทักมาปรึกษาทักมาคุยถามกันได้หรือใครต้องการเขียนแถลงไม่ว่าจะเป็นชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาหรือฎีกาทูลเกล้าพระราชทานโทษหรือการเขียนขอประกันตัวทักมาคุยกันได้นะครับด้วยประสบการณ์มากกว่า200เคส รับรอง มีผลและจะทำให้ คนรักของพวกคุณกลับบ้านไวอ่ะสำหรับยังไงฝากช่องทันกลับบ้าน by เพชรร้อยล้านช่องที่จะให้ความรู้และกำลังใจกับทีมคนรอและผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทยภายใต้คอนเซ็ปต์ติดคุกวางแผนดีกลับบ้านไวช่องที่จะให้ความรู้ที่ไม่ได้มาจากทฤษฎีหรือตำราแต่มาจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางไว้ด้วยนะครับแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ